ข้าพระพุทธเจ้า นางณัฐมนต์ เลื่อยมาก ผู้แทนครูและบุคลากรทางการศึกษา
ผู้แทนครูและบุคลากรทางการศึกษา
ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศ
และผู้บริหารทุกคน
และผู้บริหารทุกคน
ที่มาร่วมชุมนุมอยู่
ที่มาร่วมชุมนุมอยู่
ณ ที่แห่งนี้
ณ ที่แห่งนี้
ขอน้อมจิตอธิษฐาน
ขอน้อมจิตอธิษฐาน
ถวายสัตย์ปฏิญาณว่า
ถวายสัตย์ปฏิญาณว่า
ข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่ง
ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
จักบำเพ็ญตน
จักบำเพ็ญตน
ตั้งมั่นอยู่ในคุณธรรมความดี
ตั้งมั่นอยู่ในคุณธรรมความดี
ให้สมกับได้ชื่อว่าเป็นครู
ให้สมกับได้ชื่อว่าเป็นครู
ข้อสอง
ข้อสอง
ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
จักอุทิศตน
จักอุทิศตน
ตั้งใจสั่งสอน
ตั้งใจสั่งสอน
และอบรมศิษย์
และอบรมศิษย์
ให้เป็นพลเมืองดี
ให้เป็นพลเมืองดี
เพื่อเป็นพลังพัฒนาประเทศชาติ
เพื่อเป็นพลังพัฒนาประเทศชาติ
ข้อสาม
ข้อสาม
ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
จักรักษาเกียรติยศชื่อเสียง
จักรักษาเกียรติยศชื่อเสียง
ของคณะครู
ของคณะครู
บำเพ็ญตนเป็นแบบอย่างที่ดี
บำเพ็ญตนเป็นแบบอย่างที่ดี
และเป็นประโยชน์แก่สังคม
และเป็นประโยชน์แก่สังคม
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ